เปิดนะเปิดขยายจอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อทิพย์
เราชื่อพันธุ์ค่ะ
ชื่อเมย์ค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ
พวกเราชื่อกลุ่มเด็กวิจัยจูเนียร์ชื่อโครงงานการศึกษาพฤติกรรมการซื้อเครื่องดื่มของผู้บริโภคร้านสะดวกซื้อ ในเขตบางแพในช่วงเวลาเย็น 4 โมงถึง 5 โมง เซเว่น2แห่งและซีเจ2แห่งค่ะ
ที่มาและความสำคัญ เรื่องที่เรากำลังศึกษานั้นเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจมากมาย หลายอาชีพ ต้องมีการแข่งขันกันโดยเฉพาะอาชีพค้าขาย ที่ต้องแข่งขันกันเป็นจำนวนมาก ทั้งคุณภาพและสินค้า ประโยชน์ก็ต้องมีดีด้วย และที่สำคัญคือ ราคาต้องเหมาะสมกับคุณภาพสินค้า เพื่อให้ได้ผลตอบแทนหรือกำไรที่สูงสุด แน่นอนเลยว่าคนเราก็ต้องหาที่ค้าขายดี และต้องมีสินค้าคุณภาพดี และราคานั้นจะต้องไม่แพง
จุดประสงค์ของเรานะคะ ข้อ 1 เพื่อรู้พฤติกรรมของผู้บริโภคในร้านสะดวกซื้อทำให้ผลิตสินค้าออกมามีผู้บริโภคมาก 2. เพื่อให้สินค้าที่ผลิตออกมาถูกใจผู้บริโภค
สมมติฐาน พฤติกรรมการซื้อของผู้บริโภค
สามารถวางแผนการขายรังนกเห็ดได้ขอบเขตการศึกษาเซเว่นอีเลฟเว่น ซีเจ ในเขตบางแพ ช่วงเวลาเย็นเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
คำสำคัญ พฤติกรรมผู้บริโภค ร้านสะดวกซื้อเขตบางแพ วิธีดำเนินการ 1. ทำแบบสอบถามพฤติกรรมของผู้บริโภค 2. กำหนดสถานที่ที่จะไป และออกสำรวจสถานที่นั้น 3. นั่งสำรวจและบันทึกผล ลงในสมุดหรือกระดาษ และนำมาหาค่าเฉลี่ยต่อคน
แผนการดำเนินการ เริ่มต้นแล้วเราก็ได้ไปร้านสะดวกซื้อ สังเกต สอบถาม บันทึกผล แล้วก็สรุปผลค่ะ
ผลจากการทำงานนะคะ สรุปเลยว่าพวกเราได้ไปสำรวจที่เซเว่นและซีเจ แล้วว่าเซเว่นและซีเจมีคนที่รับประทานน้ำหรือเครื่องดื่มประมาณ 130 คนที่รับประทานเครื่องดื่มจำพวกเป๊ปซี่ โค้กเป็นจำนวนมากในส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นผลที่ได้เราก็จะมาหาเฉลี่ยต่อคน
ประโยชน์ที่ได้จากการทำงานที่ผ่านมา พวกเราได้เรียนรู้ถึงการวางแผนในการทำงานที่มีประสิทธิภาพและสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปยืนติดกันหน่อยครับไปยืนด้วยกันไปยืนด้วยกันมา พฤติกรรมการซื้อเครื่องดื่มของผู้บริโภคครับคุณครูครับ
เออ เดี๋ยวนะลูก เออหนูต้องการรู้ไปทำไมอะคะ รู้พฤติกรรมการซื้อเครื่องดื่มหนูจะถ้าเกิดรู้แล้วหนูจะไปทำอะไรต่อเหรอลูก เข้าใจที่ครูถามไหม คือถ้าเกิดหนูรู้ว่าอ๋อพฤติกรรมการบริโภคของเครื่องดื่มเนี่ยนะตอนเย็นมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วหนูจะไปประยุกต์ใช้กับสิ่งที่หนูวางแผนไว้ยังไงอะลูก เข้าใจที่ครูถามไหมมันจะมีผลต่อไอ้รังเครื่องดื่มรังนกของหนูได้ยังไง
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ไม่ไม่ ถือด้วยถือด้วย
ถ้าหนูรู้แล้วหนูจะเอาไปใช้ยังไงลูก นะ ช่วยกันคิด ฮะ
ตอบ
ถ้าเกิดหนูรู้แล้วอ่ะหนูรู้ว่าเอาการศึกษาเมื่อกี้หนูสรุปเองใช่ไหมลูกว่าคนเนี่ยชอบซื้อเป๊ปซี่มากนะ130คนถูกไหมลูกซื้อนู้นซื้อนี้เยอะแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มรังนกหนูจะไปประยุกต์ใช้ยังไงล่ะลูก เพราะหนูกำลังจะไปใช้ในการค้าขายกับเครื่องดื่มรังนกของหนูถูกไหม เออหนูจะไปใช้แล้วประยุกต์ใช้ยังไงล่ะลูก
ยังไงดีครับ ไหวไหม Hello hello Are you okay?
ยากไปไหมอ่ะเอาใหม่ถอดใหม่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตื่นเต้นไหมเนี่ย ทำไมเธออยู่กับฉันที่บางแพเธอคุยคุยตอบทุกคำถาม
เดี๋ยวทำไมถึงตื่นเต้นล่ะ
เออ
ฮะ อะไรอะไรนะ
ขาสั่น
ขาสั่น จริงป่ะขาสั่นมันเป็นยังไงบ้างใครมือเย็นบ้าง เราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆช่วยได้ไหม มีใครไม่ตื่นเต้นบ้าง ใครตื่นเต้นไหมหรือตื่นเต้นทุกคน ทุกคน ใครไม่ตื่นเต้นลองตอบสิลูกอ่ะ ใครตื่นเต้นน้อยสุดลองตอบอ่ะพี่แนนลองตอบ
ไปสำรวจมาแล้วใช่ไหมคะ ในเซเว่นมีรังนกขายไหมคะ
มีพวกแบรนด์นะคะ
มีพวกแบรนด์แล้วที่หนูบอกว่า130คนนี่คือ130คนซื้อเป๊ปซี่กับโค้ก จากทั้งหมดประมาณกี่คนนะคะช่วงเวลานั้น1ชั่วโมง มีใครซื้อพวกรังนกออกมาหรือว่าน้ำหวานชนิดอื่นเครื่องดื่มชนิดอื่นออกมาบ้างหรือเปล่า มีไหมคะ
หนูสำรวจทั้งหมดกี่คนเอางี้ก่อน130คนคือทั้งหมดเลยหรือว่ามีมากกว่านั้น มากกว่านั้นเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่เท่าไหร่ บอกไม่ถูกประมาณ
อยากรู้ว่าที่หนูบอกนั่งสำรวจหนูนั่งยังไงอะอธิบายให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังทีครับ
หนูไปสำรวจเขายังไงอ่ะ
ทำไมถึงได้ข้อมูลว่า130คนเนี่ยได้เป๊ปซี่กับโค้กมาอยากรู้
อธิบายเลยครับอธิบายบอกเล่าให้ฟังออกจากโรงเรียนค่ะ3:30ขอครูออกไปนอกโรงเรียนแล้วค่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็ไปที่เซเว่นแล้วก็มันจะมีโต๊ะนั่งก็ไปนั่งแล้วก็ ดูตรงถุงว่าเขาซื้ออะไรออกมาบ้าง
ดูในถุงเขาหนูเข้าไปขอดูถุงเขาเหรอลูก
ค่ะ สังเกตเอาค่ะ
สังเกตเอา
สังเกตเอาแล้วหนูได้เข้าไปถามเขาไหมลูกว่าทำไมเขาซื้อเป๊ปซี่หรืออะไรเงี้ย
ไม่ได้เข้าไปถาม
อ๋อเหรอคือสังเกตเอาอย่างเดียวใช่ไหม
สังเกตแล้วจำนวนมาได้ยังไงเอ่ย
หนูรู้130มายังไง130มายังไง
เรามีแบบสอบถามแล้วก็นั่งติ๊กเอาค่ะ
อ๋อก็คือหนูมีแบบสอบถามแต่แล้วหนูก็แบบสอบถามอยู่ที่ตัวเรา แล้วใครออกมาถ้าเราเห็นอะไรเราก็ติ๊กใช่ไหมคะ อ่าแล้วหนูแบ่งประเภทเครื่องดื่มไว้ยังไงเอ่ยในแบบสอบถาม แบบสอบถามเป็นยังไง
เล่าให้ฟังก็ได้ครับเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังก็ได้
เออเล่าก็ได้ค่ะจะได้เห็นภาพเพราะพี่นึกไม่ออกไงเออ
สมมุติว่ามีคนเดินออกมาจากประตูเซเว่นอีเลฟเว่นหนูมองอะไรแล้วหนูติ๊กยังไงบ้างอ่ะไหนเล่าให้ฟังสิ
อาจจะดูอายุอะค่ะ
ดูอายุก่อน
ก็คือในแบบสอบถามจะมีเพศ มีอายุ แล้วก็ยังไงอีก เป็นคนทั่วไปหรือเป็นนักเรียนก็คือเหมือนอาชีพเนาะ แล้วส่วนใหญ่เป็นนักเรียนหรือเป็นคนทั่วไปคะ
เป็นคนทั่วไปอะค่ะ
เป็นคนทั่วไป
เป็นคนทั่วไป
อายุประมาณเท่าไหร่
อายุประมาณ 20 ถึง 30ค่ะ
20 ถึง 30เพศ เพศอะไรที่หนูหนูบอกว่าหนูดูเพศด้วยใช่ป่ะ คือดูเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงอะนะ จำผลได้ไหมครับจำผลได้ไหม
มันก็ปะปนกันไปอะค่ะ
แล้วที่หนูติ๊กมามันประมาณสมมุติว่า100คนมีผู้ชายกี่คนผู้หญิงคนจำได้ไหมครับจำตัวเลขได้ไหม
อันนี้ทำเสร็จหรือยังคะก็คือจะทำ3ที่ใช่ไหมเซเว่น2ที่แล้วก็ซีเจ1ที่ตอนนี้ทำไปกี่ที่แล้วคะ
ที่เดียว
ที่เดียวโอเค
อ่าที่เดียว
ผลที่ได้มานี่คือสำรวจภายในวันเดียวกันไหมลูกหรือว่า
คนเดียวกัน
แล้วหนูจะทำกี่วันลูก
เอาแค่วันเดียว
เราก็ ดูเขาประมาณ เราก็จะต้องไปสำรวจประมาณ5 วันได้
ทำไมถึงเป็น5 วันล่ะคะ
เพราะเป็นวันที่โรงเรียนเปิดด้วยค่ะ
อืม <laughs> โรงเรียนเปิด5 วันคือจันทร์ถึงศุกร์อะเนาะเออหนูคิดว่าแต่ละวันมีต่างกันไหมวันจันทร์วันพฤหัสอังคารพฤหัสศุกร์ พุธพฤหัสศุกร์เหมือนคิดว่าจะต่างกันไหมแล้ววันเสาร์อาทิตย์คิดว่าจะเหมือนกันไหม ต่างกันยังไงอะครับ เออระหว่างวันธรรมดากับวันหยุดเสาร์อาทิตย์คิดว่าอะไรต่างกัน ที่เวลา4 โมงถึง5 โมงเย็น วันหยุดอาจจะมีคน อันนั้นหนูคิด เอาใช่ป่ะหนูยังไม่รู้เนาะว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วยังไงต่อครับตอนนี้หนูอยากทำ5 วันหนูทำไปแล้ว1 วัน1 วันเนี่ยหนูทำได้ทั้งหมดกี่คนจำได้ไหม ไม่ใช่130ถูกป่ะ กี่คนจำได้ป่ะ เท่าไหร่นะครับ300 กว่าคนแล้วอีกที่เหลือที่ไม่ใช่130คนนะเขาซื้ออะไรออกมาครับ
พวกขนม
ขนม
แล้วก็พวก อาหาร
แล้วถ้าเกิดเป็นเอาที่เป็นเครื่องดื่มพอดีงานเราทำเรื่องเครื่องดื่มใช่ไหมครับนอกเหนือจากโค้กอ่ะมีเครื่องดื่มอย่างอื่นอีกไหม น่ะหนูได้เอาข้อมูลมาบอกได้ไหมครับบอกโค้ชได้ไหมว่ามีเครื่องดื่มอย่างอื่นอีกนะคะมีชาเขียวแบบนี้มีน้ำเปล่าอย่างเงี้ย บอกได้ไหม จำได้ปะจำตัวเลขได้ไหม จำไม่ได้ จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ทำ หนูรู้อะไรเพิ่มขึ้นไหมลูก
อ่ะคุณครูครูหนึ่งถามทำอันเนี้ยหนูได้รู้อะไรเพิ่มขึ้น ไหนลองตอบสิ รู้อะไรเพิ่มขึ้น <laughs> กลุ่มนี้รู้สึกว่าเราคุยกันที่บางแพหลายครั้งไม่ใช่เหรอแล้วหนูก็รู้อะไรเยอะแยะมากมายเลยเนาะแต่หนูขาสั่นแล้วตื่นเต้นพูดไม่ออก เอามีไหมมีใครจะพูดไหมคำตอบสุดท้ายเร็วก่อนหมดเวลา มีใครจะพูดครับรู้อะไรเพิ่มขึ้นบ้างจากที่ทำไปสำรวจมาวันหนึ่ง คน300กว่าคนหนูรู้แหละ130คนชอบกินโค้กเป๊ปซี่ประมาณนี้เนาะ แล้วรู้อะไรอีกหนูรู้อะไรเพิ่มขึ้น เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยเร็ว
หนูรู้ไหมว่าผู้หญิงหรือผู้ชายซื้อเครื่องดื่มมากกว่ากัน
เออ
แล้วเมื่อกี้หนูบอกหนูแบ่งเพศด้วยเนาะดูว่าผู้หญิงกับผู้ชายใครจะซื้อเครื่องดื่ม แล้วที่ลองทำไปหนึ่งครั้งเนี่ยเห็นไหมว่าผู้หญิงหรือผู้ชายซื้อเครื่องดื่มมากกว่ากัน ส่วนมากเป็นผู้ชายแต่ว่าหนูก็รู้เพิ่มหนึ่งอย่างสิว่าที่หนูไปสังเกตช่วงเวลาเท่านี้นะ16ถึง17นาฬิกานะที่เซเว่นสาขาบางแพเนี่ยนะผู้ชายจะซื้อเครื่องดื่มมากกว่าผู้หญิง ใช่ไหมคะอันนี้คือสิ่งถ้าหนูไม่ได้ทำโครงการนี้หนูจะรู้ไหม อันนี้แหละคือสิ่งที่อาจารย์หนึ่งถามว่าหนูรู้อะไรเพิ่ม อืม
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับผมไม่เป็นไรครับตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นมากนะครับตื่นเต้นมาก